ผมดร.พิสิทธิ์ พิพัฒน์โภคากุล ผู้บริหารสถาบัน Impression เป็นวิทยากร เป็นที่ปรึกษาในด้าน Customer Service Excellence แล้วก็ Service Business ครับ สถาบัน Impression เองเราก่อตั้งมาแล้ว 15 ปี มีบริการอยู่ 4 รูปแบบด้วยกัน รูปแบบที่ 1 คือการสำรวจวิจัย เราเก็บข้อมูลสำรวจวิจัยที่เป็นองค์ความรู้ในการทำงาน และตอบโจทย์ลูกค้าองค์กรต่างๆ เรื่องที่ 2 คือการฝึกอบรม จากการวิจัยของเราประกอบกับเนื้อหาที่เป็นสากล เรามาออกแบบหลักสูตรที่ Tailor Made ให้แก่ลูกค้าองค์กรที่เพียบพร้อมไปทั้งเนื้อหาวิชาการ ตัวอย่าง เวิร์กช็อปและงานที่ 3 ก็คือในเรื่องของที่ปรึกษา เราให้บริการที่ปรึกษาแก่ลูกค้าองค์กรในรูปแบบต่างๆ สิ่งที่สำคัญกว่านั้นก็คือ เราไม่ได้ส่งงานด้วยเอกสารแล้วจบงาน แต่เราส่งมอบในการเปลี่ยนบุคลากรที่เรียกว่า practical change คือการเปลี่ยนได้จริง เป็นการแก้ปัญหา เป็นการหา solution ในการพัฒนาบุคลากร ให้ประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ และงานที่ 4 ก็คือ e-learning เรามี e-learning platform เพื่อให้บุคลากรในองค์กรสามารถล็อกอินเข้าไปใช้งาน ที่เขาอยู่ในเวลาใด สถานที่ใดก็สามารถล็อกอินด้วยกลไกด้วยระบบทำให้เกิดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง และส่วนกลางในองค์กรก็สามารถทราบผลและรับใบ cert ได้ในคราวเดียวกันครับ ในขั้นตอนการให้บริการฝึกอบรมของ Impression เอง เราเริ่มตั้งแต่การรับฟังความต้องการของลูกค้า ว่าองค์กรที่เป็นลูกค้าเราเนี่ยเขาต้องการอะไร มีปัญหาอะไร เนื้อหาที่อยากให้มีคืออะไรบ้าง หลังจากนั้นเราก็มาออกแบบหลักสูตร ซึ่งการออกแบบหลักสูตรนี้เนี่ยจะมีในเรื่องของการทำเวิร์กช็อปและการดึงเคสตัวอย่างให้สอดคล้องในบริบทขององค์กรนั้นๆตามมาด้วยการคัดสรรวิทยากรที่มีประสบการณ์ตรงมากกว่า 10 ปีในเรื่องนั้น เรียกว่าไม่ได้อ่านหนังสือแล้วมาสอน แต่เคยทำงานนั้นมากว่า 10 ปีแล้วมาสอน เพราะฉะนั้นในการเรียนรู้นี้เนี่ยจะมีความสนุก จะมีเนื้อหาครบครัน มีการคิดวิเคราะห์งานของตัวเอง เพื่อนำไปสู่การใช้งานได้ ในหลักสูตรของเราจะเน้นในเรื่องของการพัฒนาบุคลากรองค์กรในด้าน soft skill ก็คือยกตัวอย่างเช่น ในเรื่องของการพัฒนาการบริการ การขาย ภาวะผู้นำ มุมมองความคิด ภาษา โปรแกรม รวมถึงการนำบุคลากรไปทำ team building ในต่างจังหวัด นอกสถานที่ หรือการทำ outing การจัดอีเวนต์ในวาระสำคัญๆขององค์กรนะครับ ในส่วนของ e-learning เรียกว่าภูมิใจนำเสนอเลยนะครับ เพราะว่าเรามีแพลตฟอร์มที่เป็นมาตรฐานสากล มีหลักสูตรมากกว่า 100 หลักสูตรอยู่ในนั้น เรียกว่าบุคลากรในองค์กรสามารถเข้ามา login และเรียนรู้อย่างเป็นระบบ ในหลักสูตรที่ได้กำหนดไว้ และสามารถทราบถึงผลลัพธ์จากการเรียนรู้ผ่านการทำ test และได้ใบ Certificate ภายในการเรียนรู้ในแต่ละหลักสูตรนั้นได้ทันทีนะครับ ซึ่งเรียกว่าจะตอบโจทย์องค์กรมากๆเลย เพราะว่าบุคลากรในองค์กรนี้เนี่ยเขาทำงานอยู่หลายที่ และเวลาว่างก็ไม่ตรงกัน การที่เรียนรู้ผ่านแพลตฟอร์ม จะทำให้เขานี้เนี่ยสามารถเลือกเวลาเรียนได้ตามความเหมาะสม เรียกว่าทุกที่ทุกเวลาเลยนะครับ เราให้บริการงานที่ปรึกษาให้แก่องค์กรชั้นนำระดับประเทศอย่างเช่น ปตท. SCG ธนาคารกรุงศรี หรือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเป็นต้น ในลักษณะการทำงานของ Impression เองเราจะรับฟังโจทย์หรือประเด็นปัญหาที่สำคัญของลูกค้า และมาออกแบบเรียกว่าเป็น solution เพื่อนำเสนอให้แก่ลูกค้าทราบว่าแนวทางและวิธีการในการทำงานของเราเป็นอย่างไร ในจุดเริ่มต้นของการทำงานก็คือเราจะรับทราบความต้องการและปัญหาของลูกค้า เมื่อเราทราบเสร็จปุ๊บเราก็มาออกแบบ solution ให้สอดคล้องกับงานที่มีทฤษฎีในสากล มีประสบการณ์ของที่ปรึกษา มีมาตรฐานระดับสากลลงในอยู่ solution เหล่านั้น และนำเสนอองค์กรให้เห็นชอบร่วมกัน เมื่อเห็นชอบเสร็จเราก็ทำงานร่วมกับองค์กรนั้นๆเป็นไปอย่างราบรื่น เรียกว่าองค์กรจะไม่เสียเวลาในการที่เรียกว่าเดินผิดทางหรือไหว้ครูนาน แต่เราทำงานแบบรัดสั้นย่อ และสิ่งสำคัญเราไม่ได้ส่งมอบงานด้วย paperwork อย่างเดียว แต่เราส่งมอบงานด้วยการเปลี่ยนคนด้วย หมายความว่าจาก paperwork ที่ได้เราจะช่วยในการทำงานต่อในการพัฒนาบุคลากร ให้สามารถทำงานตามที่วางแผนและออกแบบไว้ได้ ถึงจะจบโครงการ ลักษณะแบบนี้นะครับ เราจะยึดเรียกว่าเป็น brand promise ระหว่างงานที่ปรึกษากับลูกค้าว่าเป็น practical change คือเปลี่ยนได้จริงครับ ในงาน survey หรือเรียกว่างานวิจัยนะครับ เราจะทำงานตั้งแต่การรับความต้องการของลูกค้าเข้ามาว่าสิ่งที่องค์กรต้องการที่มีวัตถุประสงค์ในเรื่องนี้คืออะไรบ้าง หลังจากนั้นเราจะออกแบบแนวทางการดำเนินงานตามหลักสถิติที่เป็นสากล เริ่มตั้งแต่การรับฟังความต้องการขององค์กรว่ามีปัญหาหรือมีวัตถุประสงค์ในการวิจัยหรือ survey นั้นคืออะไรบ้าง และเราก็มาใช้หลักการทฤษฎี งานวิจัยล่าสุดที่เป็นสากล รวมถึงเทคนิคทางสถิติ เพื่อทราบถึงผลวิจัยเหล่านี้ และแนะนำให้แก่องค์กรทราบว่าสิ่งที่ควรดำเนินการคืออะไรบ้าง สิ่งสำคัญที่ Impression ส่งมอบให้แก่ลูกค้าไม่ใช่เพียงแค่ผลวิจัยที่ได้รับเท่านั้น แต่เรายังให้คำแนะนำแก่องค์กร ทราบถึงเครื่องมือ เทคนิค วิธีการ และแนวทางในการแก้ปัญหาจากประสบการณ์ของที่ปรึกษาใส่ลงไปในนั้นด้วย เพื่อให้องค์กรนี้เนี่ยสามารถดำเนินงานปรับปรุงแก้ไขได้แบบรัดสั้นย่ออย่างรวดเร็วนะครับ ในเรื่องของ survey หรือเรียกว่างานวิจัย เราทำงานวิจัยในหัวข้อที่ 1 ก็คือการประเมินคุณภาพบริการแบบ Mystery Shopping คือการเข้าไปประเมินโดยที่พนักงานในแต่ละพื้นที่เขาไม่ทราบล่วงหน้า และนำผลประเมินเหล่านั้นมาหาแนวทางวิเคราะห์ แก้ไขและปรับปรุงให้แก่องค์กรทำให้องค์กรทราบว่าตนเองมีคุณภาพบริการอยู่ระดับใด และคู่แข่งอยู่ระดับใด อันที่2นะครับคือการสำรวจความพึงพอใจของลูกค้า เป็นการที่เรานี้เนี่ยมีการทำ survey ในลักษณะที่เป็นออนไลน์ หรือแบบพบหน้าก็แล้วแต่นะครับ เพื่อจะทราบถึงความคิดเห็นของลูกค้า ความพึงพอใจต่อสินค้าและบริการขององค์กรนั้นๆ แล้วเรายังให้คำแนะนำต่อด้วยว่าสิ่งที่องค์กรควรปรับปรุงแก้ไข โดยใช้วิธีการใดเครื่องมือใด และหัวข้อที่3นะครับก็คือการสำรวจความผูกพันของพนักงานที่มีต่อองค์กร อันนี้เป็นการทราบถึงความรู้สึกความคิดเห็นของพนักงาน ซึ่งเราสามารถให้พนักงานตอบแบบฟอร์มออนไลน์ผ่านแพลตฟอร์มของ Impression ได้ เมื่อเราเอาผลมาวิเคราะห์ และเราก็จะให้คำแนะนำแก่ส่วนที่เป็นส่วนงานกลาง ภาพรวมขององค์กรของผู้บริหาร และในแต่ละฝ่ายก็สามารถได้ recommendation จากที่ปรึกษา เพื่อนำไปปรับปรุงในระบบงานในฝ่ายงานของตนเองได้นะครับ